น้องชายตัวแสบ หาภรรยาให้สามี ครอบครัวไร้สุข เรื่องอย่าสำคัญผิด ที่นี่มีคำตอบและธรรมะเพื่อประชาชน ที่นี่มีคำตอบ หลวงพ่อธัมมชโย คุณครูไม่ใหญ่ น้องชายตัวแสบ น้องชายคนที่สามได้ทำความเดือดร้อนให้กับครอบครัวอย่างมากเล่นการพนันอบายมุขครบโกหกเอาเงินไปหลายล้านเป็นเหตุให้พ่อแม่เสียใจมากลูกเคยขอให้บวชโดยจะให้เงิน 500,000 บาทสุดท้ายเขาก็ผิดคำพูดไม่ยอมบวชเขาเคยมีบุพกรรมอะไรกับครอบครัวคะ คุณครูไม่ใหญ่ น้องชายชอบนำเรื่องเดือดร้อนมาเรื่อยๆ เพราะตอนน้องชายคนที่สามจะมาเกิดพ่อกับแม่ศีลห้าก็ไม่ค่อยจะครบภาวะใจของพ่อตอนนั้นก็คล้ายๆกับน้องคนที่สามตอนนี้จึงดึงดูดให้ผู้ที่มีกรรมแบบนี้มาเกิดและกรรมปัจจุบันน้องชายก็คบแต่เพื่อนที่ไม่ค่อยดีไม่คบบัณฑิตคบแต่คนพาลจึงมีนิสัยอย่างนั้น เพราะฉะนั้นลูกเป็นพี่ก็ต้องอาศัยความรักและปรารถนาดีกับน้องเป็นกัลยาณมิตรให้ดูเวลาและอารมณ์ค่อยๆแนะนำค่อยๆชักจูงไปเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อยต้องบอกไปเรื่อยๆให้เขาออกห่างจากคนที่ไม่ดีและเข้าใกล้คนดี 8 สิงหาคม 2546 หาภรรยาให้สามี พี่สาวคนโตไม่สามารถมีลูกได้จึงได้จัดหาภรรยาน้อยมาให้สามีเพื่อจะได้มีทายาทสืบสกุลอย่างนี้จะผิดศีลกาเมไหมคะ ศีลข้อ 3 ประพฤติผิดประเวณีในผู้ที่มิใช่คู่ครองของตนเอง คุณครูไม่ใหญ่ หากเป็นความยินยอมพร้อมใจของพี่สาวคนโตที่จะหาภรรยาน้อยให้ ก็ไม่ถือว่าผิดศีลกาเม เพราะฉะนั้นให้ไปตกลงกันให้ดีนะว่าใครสมัครใจให้ใช้ร่วมกันก็โอเค แต่ก็ถือว่าเป็นการมักมากในกามคุณจะทำให้ห่างไกลจากพระนิพพานพอมีลูกอาจจะกลุ้มใจเพราะลูกอีกก็ให้เลือกเอาว่าเราควรจะมักมากหรือมักน้อยสำรวมในกามดี 11 สิงหาคม 2556 ครอบครัวไร้สุข ลูกมีบุตร3คนชีวิตในครอบครัวไม่มีความสุขเลยเพราะลูกและสามีมีความคิดเห็นไม่ตรงกันสามีมักจะมีเล็กมีน้อยบ่อยๆเป็นคนที่รักเพื่อนฝูงและชอบช่วยเหลือเพื่อนฝูงมากแต่ไม่เคยช่วยเหลือและดูแลครอบครัวในฐานะหัวหน้าครอบครัวเลยทำให้ภาระการดูแลลูกๆต้องเป็นหน้าที่ของคุณย่าและตัวลูกซึ่งในปัจจุบันลูกและสามีก็ได้แยกบ้านกันอยู่บุตรชายคนที่สองของลูกชอบคบเพื่อนที่สร้างความเดือดร้อนมาให้เสมอลูกทำกรรมอย่างไรมากับสามีครอบครัวจึงไม่มีความสุขมีลูกก็ไม่เคารพเชื่อฟังลูกรู้สึกโดดเดี่ยวทำตัวไม่ถูกเบื่อชีวิตมากลูกควรดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไรดี คุณครูไม่ใหญ่ที่ชีวิตครอบครัวไม่ราบรื่นและลำบากก็เพราะกรรมกาเมในอดีตกับทำทานโดยไม่เคารพทำอย่างเสียไม่ได้รวมทั้งเคยดื้อกับพ่อแม่มามากทั้งในอดีตและปัจจุบันด้วยวิธีแก้ไขคือลูกต้องอดทนใจเย็นๆอย่างหงุดหงิดทำใจให้ใสๆพูดแต่ปิยวาจาพูดดีๆพูดเพราะเวลาเหนื่อยหรือหงุดหงิดก็อย่าเพิ่งพูดเวลาสบายใจแล้วค่อยพูดดีๆให้โกรธคนแล้วเวลาเสน่หาเวลาเดียวกันรวมทั้งต้องทำทานด้วยความเคารพบ่อยๆหนักก็จะเป็นเบาๆก็จะหายอย่าเพิ่งไปเบื่อหน่ายชีวิตเราเกิดมาสร้างบารมีเมื่อเจอวิบากกรรมก็ต้องอดทนเอาและสั่งสมความดีต่อสู้อย่างถูกหลักวิชาทำบุญทุกบุญไปเรื่อยๆและอธิษฐานจิตชีวิตก็จะดีขึ้นทั้งในปัจจุบันและในอนาคต 21 ตุลาคม 2546 ติดตามตอนต่อไป กดถูกใจให้เป็นกำลังใจ แชร์ต่อเป็นธรรมทานได้บุญมหาศาล ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ โรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์ สิริขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุ